ใส่ไปในตะแกรงนี้ แล้วก็จุ่มลงไปในน้ำมันร้อนๆนะครับเพิ่งเปิดเมื่อกี้น้ำมันเดือดเลย สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมฟิล์มช่อง Film Style นะครับ วันนี้ฟิล์มก็จะมารีวิวหม้อทอดไฟฟ้าสำหรับใช้ในเชิงพาณิชย์นะครับ ซึ่งหม้อนี้นะครับมีความจุมากถึง 6 ลิตรเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับฟิล์มก็ต้องเกริ่นก่อนว่าทำไมฟิล์มถึงต้องซื้อหม้อทอดที่มีขนาดใหญ่ขนาดนี้มาใช้นะครับ ซึ่งจากที่ฟิล์มนะครับไปเดินตลาดหรือว่าร้านอาหารต่างๆนะครับฟิล์มได้เห็นว่าเขาใช้หม้อทอดนี้นะครับมาใช้ในการทอดอาหารนะครับฟิล์มก็เลยมีความคิดที่อยากทำไก่ทอดหรืออะไรเงี้ยครับก็เลยลองซื้อหม้อนี้มาใช้นะครับ ซึ่งหม้อนี้นะครับสามารถทำอุณหภูมิได้ตั้งแต่ 60 องศาถึง 200 องศานะครับ เป็นระบบที่ทำความร้อนโดยใช้ขดลวดฮีเตอร์นะครับ แล้วก็สามารถควบคุมความร้อนโดยเทอร์โมสตัทนะครับ control อุณหภูมิให้มันอยู่ในช่วง 60-200 องศาเซลเซียสนะครับ และที่สำคัญนะครับหม้อนี้นะครับ เท่าที่ฟิล์มไปหาข้อมูลมาก็คือสามารถถอดล้างทำความสะอาดได้ทุกชิ้นนะครับ แล้วก็มีราคาถูกนะครับ ซึ่งฟิล์มซื้อมาจาก Shopee นะครับในราคา 580 บาทนะครับ ซึ่งไม่รวมค่าส่งนะครับ ที่ฟิล์มไม่บอกค่าส่งก็เพราะว่าค่าส่งของแต่ละคนนะครับ อาจจะมีโค้ดส่วนลดหรือว่าอะไรต่างๆนานาที่ไม่เท่ากันนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปดูกันเลยนะครับว่าหม้อเป็นยังไงบ้างนะครับ หม้อนี้นะครับฟิล์มก็ได้มาหลายวันแล้วเหมือนกัน แต่ว่ายังไม่ได้แกะสักที หม้อนี้นะครับ มันก็จะมีโฟมมาให้ หม้อนี้ก็มีน้ำหนักไม่เยอะนะครับ มีน้ำหนักเบา มีน้ำหนักประมาณ 5 กิโลเท่านั้นนะครับ เอาฝาออกก่อนนะครับ มีคู่มือมาให้นะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์พวกตะแกรงแล้วก็ ที่ครอบคอยนะครับ ขดลวดนะครับ เดี๋ยวเอาคอยนี้ออกก่อนนะครับ อันนี้ก็ ในส่วนนี้นะครับ ก็จะเป็นขดลวดที่ เป็นฮีเตอร์นะครับ คอยให้หม้อทอดของเรานะครับ ร้อน ส่วนตรงนี้เป็นเทอร์โมสตัทนะครับ คอย ควบคุมอุณหภูมิภายในหม้อของเรานะครับ แล้วตรงนี้นะครับก็สามารถถอดล้างทำความสะอาดได้นะครับ เป็นแท่นสำหรับวางหม้อแล้วก็วาง ตัวทำความร้อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าหน้าตามันเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวพิมพ์ถอดนี้เลย เดี๋ยวเอามาดูทีละชิ้นนะครับ ทำไมถึงถอดประกอบได้ง่ายนะครับ ดูกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฐานนะครับ ซึ่งตัวฐานนะครับเขาก็จะมี ยางมาให้นะครับ นี่มันจะมียางแบบนี้มาให้นะครับ นี่เป็นตัวยางสำหรับการลื่นนะครับ ส่วนสีดำนะครับ ก็จะเป็น ที่ จับสำหรับ ฝาปิดอันนี้นะครับ ตรงนี้เลย เดี๋ยวฟิล์มไปไขอันนี้เข้าก่อนนะครับ เดี๋ยวจะประกอบให้ดูอีกทีนึง ส่วนตัวยางอย่างนี้นะครับ มันก็ น่าจะกันลื่นในระดับหนึ่งได้นะครับ ใส่แบบนี้ไปเลย คว่ำอันนี้แล้วครับ แล้วก็ใส่นี้ เดี๋ยวฟิล์มขอตัวไปขันอันนี้เข้าก่อนนะครับ อันนี้ฟิล์มได้ติดตัวยางกันลื่นทั้ง4ด้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วต่อไปฟิล์มก็จะ ติดที่จับฝานะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเอาอ่างเนี่ยนะครับ อ่างสำหรับใส่น้ำมันนะครับ หรือว่าหม้อทอดนะครับ เอาใส่ลงไปตรงนี้เลย หลังจากนั้นเอาขดลวดความร้อนนะครับ เอามาวางได้เลยนะครับ ตรงนี้มันจะมีตัว mark ให้นะครับ เนี่ยครับ วางให้ตรง mark นะครับ ประมาณนี้ ใส่ขดลวดความร้อนที่ตัวฮีเตอร์แล้ว เราต้องใส่กาดครอบอันนี้ด้วยนะครับ สวมเข้าไปแบบนี้เลย เพื่อกัน อาหารของเรานะครับ ตกไปคาอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตะกร้านะครับ ใช้สำหรับใส่อาหารของเรานะครับ อันนี้ก็ติดง่ายๆเลยก็คือบีบอันนี้เข้าหากันก่อนนะครับ แล้วก็ใส่นี้ แล้วมันจะมีตัวล็อกข้างล่างอีกนะครับ ให้เราบีบอีกรอบนึง แล้วก็ใส่ทีละด้าน นะครับ มันก็จะเป็นจับแบบนี้ ตัวนี้นะครับสามารถปรับระดับได้2แบบนะครับ ก็คือจับแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะปรับให้มันดูตั้งๆหน่อยก็ได้ อย่างนี้ก็ได้ เห็นไหมครับ นี่ อย่างนี้กับแบบนี้ แต่มันอาจจะดูไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามันก็ใช้งานได้ เมื่อสำหรับทอดปุ๊บเราก็เอาวางแบบนี้เลย ก็วางแบบนี้ มันก็จะล็อกนะครับ แล้วก็ถ้าเราต้องการพักน้ำมันไว้ข้างบนมันก็สามารถทำได้นะครับ นี่แบบนี้ ซึ่งสำหรับฟิล์มนะ ฟิล์มก็ว่ามันน่าใช้งานได้โอเคนะครับ เดี๋ยวก่อนไปใช้งานนะครับ ฟิล์มขอตัวไปล้างทำความสะอาดหม้อก่อนนะครับ เดี๋ยวฟิล์มกลับมานะครับ เอาละครับ หลังจากที่ฟิล์มไปหมักไก่ แล้วก็ไปล้างทำความสะอาดหม้อกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเติมน้ำมันกันเลยนะครับ จากที่เราอ่านสเปคตอนแรกนะครับ เขาบอกว่าเติมน้อยสุดก็คือ3ลิตรนะครับ เดี๋ยวฟิล์มก็เตรียมมาเลย3ขวดนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเติมกันเลยครับว่าจริงๆน้อยที่สุดของหม้อแล้วนะครับ สามารถเติมได้น้อยสุดเท่าไหร่ นี่ก็เป็นการทดลองหนึ่งนะครับ เติมไปแล้วนะครับ1ขวดก็แค่ท่วมตะแกรงข้างล่างนะครับ เดี๋ยวลองเติมอีกขวดหนึ่งครับว่ามันจะ พอได้ไหม ที่นี่อาจจะต้องเติมทั้งหมดแล้วแหละครับ3ขวดน้อยสุด ก็ยังน้อยอยู่นะครับ เติม3ขวดเลยแล้วกันครับ คงต้องอย่างน้อยแล้วแหละครับ3ขวด3ลิตรนะครับเราก็เติมไปเลย ขั้นต่ำ3ลิตร มันก็จะ ท่วมตะแกรงมาพอถ้าเราใส่อาหารลงไปมันก็จะท่วมอาหารของเราด้วยนะครับ เดี๋ยวฟิล์มเอาตะแกรงวางลงไปข้างล่างเลยครับ หลังจากนั้นฟิล์มเปิดที่160นะครับนี่สังเกตตรงนี้ได้เลย หมุนมาที่160เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะครับดูว่าน้ำมันจะเดือดเร็วมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็ในส่วนที่ไก่ที่เราหมักมาก็คนๆไปก่อนก็ได้ระหว่างรอน้ำมัน นะเพิ่งเปิดเมื่อกี้น้ำมันเดือดเลย อุ้ยเร็วมากครับเร็วมากเลย เนี่ยน้ำมันบุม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 แล้วครับ โอ้ถือว่าเร็วมากนะครับเพื่อนๆ เรามาดูกันนะครับว่าจะโอเคไหมนะครับสำหรับหม้อทอดในราคาที่แบบ ไม่ถึงพันนะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆจะได้ยินเสียงนะครับ ถ้าอยู่นิ่งๆจะได้ยินเสียง น้ำมันเริ่มเดือดแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับฟิล์มก็เลย นำปีกไก่นะครับมาลองทอดดูนะครับในส่วนของปลายปีกนะ เดี๋ยวถ้า น้ำมันเริ่มเดือดพอได้ที่แล้วนะครับหรือว่าเราคาดการณ์ว่ามันน่าจะได้ตามที่เราเซตนะครับเดี๋ยวจะลองเอา thermo ตัวนี้นะครับเสียบลงไปนะครับว่าจะดูว่าอุณหภูมิที่เราเซตไว้กับที่เราวัดนะครับมันใกล้เคียงมากน้อยแค่ไหนนะครับทางนี้แล้วกันนะครับเมื่อกี้ฟิล์มเพิ่งไปมองเห็นว่าโปรแกรมที่เขาบอกหรือเขาแนะนำนะครับสำหรับ ผู้ผลิตหม้อนะครับก็คือเขาบอกว่าเป็นไฟให้หมุนไปที่143องศาเซลเซียสนะครับส่วนไก่นะครับก็หมุนไปที่179องศาเซลเซียสนะครับส่วนปลาก็179องศาเหมือนกันแล้วก็ สเต็ก ก็179องศาเซลเซียสเหมือนกัน อันนี้เดี๋ยวเราลองหมุนไปเพิ่มนะครับเป็น180เลยแล้วกันครับ เพื่อจะดูว่าตามที่เขา recommend มานะครับว่า มันจะโอเคไหมนะครับสำหรับการทอดไก่ในครั้งนี้นะครับเดี๋ยวเราลองหยด นี้ลงไปก่อนเลย ยังเดือดไม่พอนะครับเดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่ง สำหรับการทอดครั้งนี้นะครับฟิล์มก็จะเอา อาหารของเรานะครับ หรือว่าไก่ทอดของเรานะครับ ใส่ไปในตะแกรงนี้ แล้วก็จุ่มลงไปในน้ำมันร้อนๆนะครับ มาลองดูว่ามันจะโอเคไหมนะครับสำหรับหม้อทอดไฟฟ้ารุ่นนี้นะครับ น้ำมันเริ่มเดือดแล้วนะครับ จะลอง วัดอุณหภูมิดูนะครับ ว่าอุณหภูมิจะประมาณเท่าไหร่แล้วนะครับ โอ้ตอนนี้ขึ้นไป 122 องศาเซลเซียสแล้วนะครับ ถือว่าเร็วอยู่นะครับ 100 กว่าละ เดี๋ยวดูดีนะครับว่าจะถึง 180 องศาตามที่เราเซตไว้ไหมครับ ตอนนี้ 140 องศาเซลเซียสแล้วนะครับ น้ำมันเดือดแล้วนะครับ เดือดมากๆเลย ตอนนี้ 150 องศาเซลเซียสแล้วนะครับ เร็วไหมครับเพื่อนๆ สำหรับฟิล์มว่าเร็วนะครับ ตอนนี้เท่ากับ 160 องศาเซลเซียสแล้วนะครับเพื่อนๆ ในจุดหรือตำแหน่งที่ฟิล์มวัดนะฟิล์มวัดก็ประมาณกลางๆหม้อนะครับ ตอนนี้ 165 แล้วนะครับ 166 แล้วครับ 167 179 แล้วนะครับ 180 แล้วนะครับ เดี๋ยวฟิล์มจะเริ่มใส่ไก่ลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวฟิล์มใช้ที่คีบแล้วกันครับ นี่ใส่ไปในตะแกรงเลยนะครับ นี่ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปรัวๆเลยนะครับ เรามาดูกันว่า จะใช้เวลาทอดนานไหม แล้วก็ สีหน้าตาไก่จะเป็นยังไงนะครับ โอเคฟิล์มก็ได้ใส่ไก่ ทั้งหมดที่ฟิล์มเตรียมไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวรอดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ โอ้ถือว่าโอเคเลยนะครับ น่าจะร้อนมากๆเลยนะครับ หากเพื่อนคนไหนนะครับ มีอาหารที่เราจะใส่ลงไปเยอะนะครับ ก็ไม่ต้องใช้ตะแกรงอันนี้ก็ได้นะครับ ใช้สำหรับพักน้ำมันก็ได้ ก็คือเอาอันนี้ใส่ลงไปเลยนะครับ เท่าที่ฟิล์มสังเกตนะครับเมื่อกี้นะครับ ถ้าอุณหภูมิได้ตามที่เราเซตแล้วนะครับไฟตรงนี้นะครับก็จะตัดไปนะครับ แต่ว่าพออุณหภูมิในหม้อนะครับเริ่มลดลงเรื่อยต่ำลงเรื่อยๆนะครับ ไฟตรงนี้ก็จะแดงครับแสดงว่าคอยความร้อนของเรานะครับก็คือทำงานนะครับ นี่เริ่มเหลืองแล้วนะครับไก่เริ่มเหลืองแล้ว ครับตอนนี้ไฟได้ตัดไปแล้วนะครับเพื่อนๆเห็นไฟมันตัดไปแล้วนะครับว่าอุณหภูมิสูงเกินที่เราเซตไว้ไฟตรงนี้มันก็จะตัดนะครับ จริงๆก็ไม่ต้องกลับบ่อยก็ได้นะครับแต่ฟิล์มกลัวไหม้ก็เลยเดี๋ยวลองกลับดูลองพลิกดูหน่อยนะครับว่าการทอดครั้งแรกนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ว่าไก่สีเหมือนกันไหมหรือว่าอะไรอย่างนี้ ติดตะแกรงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ รอดูครับว่า ไก่ของเรานะครับจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ไก่ที่ฟิล์มทอดนะครับก็รู้สึกว่าน่าจะใกล้สุกแล้ว ตอนนี้นะครับฟิล์มรู้สึกว่าไก่ของฟิล์มนะครับสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวฟิล์มก็จะเอาตัวตะแกรงนะครับยกขึ้นแล้วก็มาพักไว้ด้านบนนะครับ พร้อมกับปิด ไฟนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ไก่ที่ฟิล์มทอดนะครับดูสีดูหน้าตานะครับถือว่าโอเคนะครับเพื่อนๆนี่ ใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวรอ พักน้ำมันสักแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวฟิล์มก็จะคีบเอาใส่ไปในจานนะครับเพื่อเดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนี่นะครับอันนี้ก็เป็นไก่ที่ฟิล์มทอดโดยใช้หม้อทอดไฟฟ้านะครับที่ฟิล์มได้สั่งซื้อมาจาก Shopee นะครับนี่นะครับ ถ้าดูจากไก่ที่ได้แล้วนะครับก็คือสีสันหน้าตานะครับสม่ำเสมอกันดีนะครับก็คือสุกเร็วนะครับแล้วก็นี่นะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับนะครับใครที่ต้องการจะไปดูซื้อนะครับเดี๋ยวฟิล์มจะทิ้งลิงก์ไว้ในคอมเมนต์นะครับแล้วก็ก่อนที่จะจากกันไปนะครับฟิล์มก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ฟิล์มช่อง Film Style ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฟิล์มก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย